วันนี้หม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลอดีตรองนายกรัฐมนตรีซึ่งปัจจุบันเป็นที่ปรึกษาของคสช.นะคะได้กล่าวในงานสัมมนาครั้งใหญ่ระบุว่าในช่วงครึ่งปีหลังก็มั่นใจนะคะว่าเศรษฐกิจของไทยจะเติบโตถ้าเดินหน้าทำตามที่มาตรการของคสช.ได้ระบุไว้และย้ำนะคะว่าไทยต้องเน้นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพื่อนำไปสู่การพัฒนาประเทศค่ะ
สี่สิบ
ถึงแม้สัญญาณทางเศรษฐกิจจะฟื้นตัวในหลายๆเรื่องทำให้นักลงทุนมั่นใจ
ไม่ดีเองได้ก็จะเกิดขึ้นได้
จากภาวะเศรษฐกิจของไทย
ก็ผมจะมีแค่นี้ครับ
แต่หม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลอดีตรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังมองว่า ไทยยังต้องขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องเพื่อรักษาความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติ
พวกนี้สำคัญทั้งหมดที่ว่าเราจะ
ทั้งเรื่องโครงสร้างพื้นฐานการเตรียมความพร้อม
ประเทศเรา
เอ อี ซี และการช่วยเหลือชาวนา
ไม่แน่ใจว่าชนชาวนาในภาคชนบทถ้ารัฐบาลถ้าเราไม่เคลื่อนไหวสำหรับอนาคตเนี่ย อีกไม่นานเนี่ยความเชื่อมั่นนักลงทุนก็จะหมดลง ฉะนั้น ทั้งคสช.หรือรัฐบาลที่มาที่จะตามมาเนี่ยต้องเคลื่อนไหวสำหรับอนาคตเตรียมการสำหรับอนาคต ซึ่งที่ได้คุยกันคสช.ทำไปแล้วที่เคลื่อนไหวสำหรับอนาคตนะครับ ก็คือหนึ่งประการแรกเร่งทำงบ งบประมาณปีหน้าซึ่งจะเริ่มใช้หนึ่งตุลาให้เสร็จซะก่อนถ้างบประมาณไม่เสร็จเดี๋ยวเป็นแบบสหรัฐอีกถึงเวลาหนึ่งตุลาไม่มีงบประมาณใช้เศรษฐกิจหยุดอีกอันนี้ถ้าที่ผมไปสืบมาไปสอบถามมาก็ออกว่าชัดจากสำนักงบประมาณว่าเสร็จแน่นอน
การยังมองว่ารัฐบาลใหม่ควรที่จะเร่งการเปิดประชาคม Asean หรือ เอ อี ซี ที่แม้จะเดินหน้าแล้วแต่ว่ายังคงล่าช้าเพราะว่าไทยมีศักยภาพด้านการค้าและการลงทุนเพราะว่าปัจจุบันไทยได้ขยายฐานการค้าไปประเทศเพื่อนบ้านจำนวนมากค่ะ ส่วนกระแสข่าวว่ามีชื่อติดทีมเศรษฐกิจคณะรัฐมนตรีชุดใหม่หม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรไม่ได้ตอบรับหรือปฏิเสธค่ะ